บทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุดบทนี้เท่านั้นทำให้เกิดพลังเย็นพลังของพระพุทธคุณธรรมคุณสังคคุณของพระคถาอิติปิโสบทนี้แล้วก็แผ่เมตตาพลังพรหมวิหารนี่แหละสำคัญมากที่สุดสวดมนต์ทำให้ผู้สวดเกิดพลังเย็นเป็นไปเพื่อ ผูกมิตรไมตรีกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงต่างๆได้ดีนี้คือบทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุดยอดแห่งบทสวดมนต์เพราะเนื่องจากพระคาถาอิทิพิโสพระคาานี้อนุภาพยิ่งใหญ่มากอนิสง์ยิ่งใหญ่เหลือล้นจริงๆให้ทุกคนพยายามสวด ทุกวันทุกวันทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นสวดบทนี้ด้วยความตั้งใจสำรวมกายทำจิตใจให้สงบตั้งมันสวดบทนี้อย่างแนวแน่สวดทุกวันอย่างต่อเนื่องบทสวดมนต์ที่เราควรยึดเป็นหลักปฏิบัติดอกไม้ถูกเทียนบูชาพระพุทธรูป สํารวมกายจิตใจให้สงบรวมเป็นพลังสมาธิมีสติตั้งมันตั้งใจกล่าวคำดังนี้บทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังปูเชมิอิมินาสกาเรนะทธทนรรนะมังปูเชมิ อิมินาสกาเรณะสังคังปูเชมินี้เป็นคําบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อน้มน้าวจิตใจเราให้มีความเรื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันดับต่อไปก็คือบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมา สัมพุทโธพภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควาตาธรมโมธรมมังนัมสามิกราบสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโคสังคังนามามิกราบต่อไปก็สํารวมจิตใจให้แน่วแน่ ต่อคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กล่าวนมโมสามจบดังนี้บทนมสการพระรัตนตรยัยนมโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะต่อไปสำรวมจิตใจเพื่อสวดมนต์บทอิติปิโสคือบทสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังคคุณดังนี้หนึ่งบทสรรเสริญพระพุทธคุณอิติปิโส ภักวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสะธรรมะสารถิสัตธาเทวะมนุษยานางังพุทโธภักวาติกราบแปลว่าแม้เพราะอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นพระอาหารหันต์ผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ควรแนะนำสั่งสอนผู้อื่นควรได้รับความเคารพบูชาเป็นผู้ตรัสรู้ชอบเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและความประพฤติเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วเป็นผู้รู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ฝึกได้ไม่มีใครยิ่งไปกวา่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ตื่นและเบิกบานแล้วและเป็นผู้จำแนกแจกธรรม 2. บทสรรเสริญพระธรรมคุณสวากขาโตปะควตาธรมโมสันทิกติโกอากาลิโกเอหิปัสิโก โอปนะยิโกปัจจตังเวทิตัโพโภวินยูฮีติกราบแปลว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสด,ดีแล้วอันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเองไม่ขึ้นอยู่กับการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตน อันวินยูชนพึงรู้เฉพาะตน 3. บทสรรเสริญพระสังฆคุณสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังคโคยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสะปุคลาเอสะภะควะโตสาวกสังคโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักกิเนยโยอัญชลีกะรานิโยอนุตรัง บุญยักษ์เขตังโลกสาติกราบแปลว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นผู้ปฏิบัติตรงเป็นผู้ปฏิบตัติถูกทางเป็นผู้ปฏิบตับติสมควรเป็นผู้ควรแก่การคำนับเป็นผู้ควรแก่การต้อนรับเป็นผู้ควรแก่การทำบุญ เป็นผู้ควรแก่การทำอัญชลีกราบไหวเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลอันดับต่อไปเราตั้งใจเจริญพรมวิหารบทเมตตาตนเองและสรรพสัตว์บทแผ่เมตตาให้ตนเองอาหางสุกิโตโหมิขอให้ขพเจ้ามีความสุข อาหังนิปทุกโขโหโมิขอให้ขเจา้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหโมิขอให้ขเจา้าปราศจากเวนอาหังอพยาปัจโชโหโมิขอให้ขเจา้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหังอนิโคโหโมิ ขอให้ขพเจ้าปราศจากความทุกกายทุกใจสุขีอัตตานางปะริหะรามิขอให้ขพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบุรแผ่เมตตาให้สัพพสัตว์สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอะเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพยาปัช,ชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เปียดเปียนซึ่งกันและกันเลยอะนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกกายทุกขใจเลย สุขีอัตตานังปะริหะรันตุจงมีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทินต่อไปน,นี้สวดบทกรุณาปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บ ตายด้วยกันทั้งสิน้นสัพพะทุกขาประมุจจันตุจงพ้นจากทุกเถิดบทมุทิตายินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิน้นมาลัทธะสัมปติโต มิมุตจันตุต่อไปนี้สวดบทอุเบขาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งสิน้นกรรมมสกาเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนกรรมะทายาทาเป็นผู้รับผลของกรรม กรรมะโยนิเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกรรมะพันธุเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุกรรมะปฏิสารณาเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกริษสันติกระทำกรรมอันใดไว้กัลยานังวาปาปกังวาดีหรือชั่วตัสสะ ทายาทาภาวิสันติจกเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นกราบกราบกราบสาธุสาธุสาธ,สาธุเมื่อสวดตามนี้เสร็จแล้วจะนั่งสมาธิภาวนาก็นั่งต่อไปก่อนลุกจากนั่งสมาธิให้เราน้อมจิตใจอธิษฐานถึง บุญบาร,รมีที่เราปฏิบัติมาโปรดช่วยดลบรรดาลให้ดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้นได้ด้วยเถิดชนะปัญหาทุกอย่างรอดพ้นอุปสรรคต่างๆได้ด้วยดีให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบความสุขประสบความสำเร็จ,จเจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นด้วยเถิดและข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาปูยา่ย่าตายายตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร ขอให้มารับส่วนบุญที่เกิดจากการปฏิบัติของข้าพเจ้าครั้งนี้ด้วยเถิดกราบกราบกราบสาธุสาธุสาธ,สาธุขอนอบน้อมก้มกราบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบกราบกราบและ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกาย